การใหม่ของเรานะครับเชียร์ไทยสู่แชมป์กับซูซูกินะครับผมก็เบรกนี้นี่ก็มีเรื่องราวของกองเชียร์
อืม ใช่ ใช่ก็เมื่อก่อนเราจะคุ้นพี่โดโด้แขนควง
คุณทุและ
อะไรประมาณนั้นอันนี้มีกลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นสีสันเลยแล้วก็น้องๆเนี่ยดึงความน่ารักแล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไรความสามารถพิเศษออกมาใช้
อะไรประมาณนั้น ครับ
นะครับไปติดตามเลยครับว่าเรื่องราวของไทยทิมเป็นยังไงครับ
ครับและตอนนี้รอบกายผมนี่ครับเต็มไปด้วยทั้งน้องๆเยาวชนครับใส่เสื้อสีน้ำเงินรวมไปถึงมีผู้ใหญ่สองคนนั่งอยู่ข้างกายผมเลยครับซ้ายมือนี่เป็นฝรั่งครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะมาเชียร์ทีมไทยในขณะที่ด้านขวามือนี่ก็หลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับกับครูที่เป็นคนนำเด็กๆจากโรงเรียนเตรียมศึกษาในอาร์มเนี่ยแหละครับออกไปสร้างชื่อเสียงมาในระดับโลกเลยทีเดียวมาพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้กันครับกับความประทับใจที่เกิดขึ้นในรายการทัวร์นาเมนต์ AFF Suzuki ครับ 2012 นั่นเองครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตคุยกับครูเปิ้ลก่อน เปิ้ลครับจุดเริ่มต้นของน้องๆพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะจุดเริ่มต้นก็เริ่มจากการที่ว่าลูกชายของคุณเปิ้ลนะคะคือเบอร์นี่นะคะเป็นดาวน์ซินโดรมใช่แล้วก็ไม่สามารถจะหาที่เรียนหนังสือให้ได้จนมาถึงโรงเรียนเตรียมศึกษานายอามได้เปิดโอกาสให้กับเบอร์นี่ได้เรียนหนังสือเลยทำให้พี่เปิ้ลกับพี่ปูเนี่ยเข้าไปเป็นคุณครูอาสาสมัครช่วยเหลือเด็กๆในการเรียนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะเป็นการตอบแทนให้กับทางโรงเรียนที่มีน้ำใจให้กับเรา
คือตอนแรกทั้งคู่ไม่ได้เป็นครู
ไม่ใช่ค่ะเรากลับมาเพื่อจะใช่มีธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศเราจะกลับมาพักผ่อนแล้วค่ะแล้วพอดีลูกมาเป็นเด็กพิเศษ
มีธุรกิจ ก็เลยมาได้โรงเรียนเตรียมศึกษานายอามนี่แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาเป็นครูพอมาเป็นครูแล้วทำไมถึงคิดจะรวบรวมน้องๆทำเป็นวงดนตรีขึ้นมา
ใช่ ตอนแรกเลยก็เราต้องการสอนให้เด็กไทยเนี่ยกล้าพูดกล้าแสดงออกภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ชอบเบื่อมาก
ใช่เป็นอุปสรรคเลยสำหรับคนไทย
ใช่ค่ะเบื่อมากเลยแล้วเราก็จะทำยังไงว่าการเรียนภาษาอังกฤษให้สนุกทุกคนก็เลยคิดว่าเรียนผ่านเสียงเพลง
เรียนผ่านเพลง
เพราะว่าเพลงมันมีคำศัพท์อยู่แล้วแล้วก็เป็นการฝึกทั้งการออกเสียงและคำศัพท์ด้วยสนุกด้วยหลายวิชาในหนึ่งเลยใช่ไหมคะทีนี้ก็ทำไปทำมาอยู่ประมาณหลายปีค่ะ4 ปี 5 ปีทางโรงเรียนก็เปลี่ยนเป็นทางเป็นมูลนิธิ
เป็นมูลนิธิ
ใช่ค่ะมูลนิธิ
เริ่มเป็นจริงเป็นจังมากขึ้น
ใช่คราวนี้พอเปลี่ยนเป็นมูลนิธิเนี่ยแล้วทางเจ้าของโรงเรียนบอกว่าต้องการที่จะหาเงินมาพัฒนาโรงเรียนจากทางต่างประเทศก็เลยให้พี่ปูน
ครับ ครับ
เขาทำเว็บไซต์ทำอะไรขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็เลยมาจับประเด็นว่าจากเมื่อก่อนเราร้องเพลงธรรมดาธรรมดาเนี่ยเพลงทั่วไปอะไรเงี้ยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นเพลงเซลติกดีกว่าเพราะเราจะได้เจาะว่าคนเซลติกเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจเขาฟังเสียงเพลงเด็กไทยกลุ่มหนึ่งร้องเชียร์ทีมนี้ก็อาจจะมีน้ำใจส่งเงินมาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับทำไมถึงเป็นเซลติก
ต้องถามคนนี้นะคะทำไมถึงเป็นเซลติกอะ
ต้องถาม คุณภู
<laughs> ใช่ค่ะถามคุณครูค่ะ
ครับคุณภูลครับพูดไทยได้
พูดไทยได้ครับ
อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีเมืองไทยเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ผมชอบอยู่ที่นี่ครับประเทศไทยดีมากครับ
ครับคุณภูลครับทำไมตอนนั้น โรงเรียนเริ่มมาทำเป็นมูลนิธิ เริ่มจะต้องมีการหาเงินสนับสนุนเข้ามาอย่างเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นทำไมถึงมีชื่อของเซลติกปรากฏขึ้นมา
ก็เพราะว่าผมเป็นแฟนบอลเซลติกอยู่แล้วครับ <coughs> เราสอนเด็กร้องเพลงเราคิดว่าสมมติว่าเราสอนเด็กร้องเพลงเพลงของแฟนบอลเซลติกเราจะมีสิทธิ์ที่หาเงินสนับสนุนโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนเราไม่ใช่เบอร์นี่คนเดียวที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็มีอีก5คนครับมันมี6คน6คนเลยครับ
มีน้องๆพิเศษ6คนด้วยกัน
ใช่ครับที่เรียนร่วมกันกับเด็กปกติครับ
พร้อมคือไม่ได้มีการแยกคลาส
ไม่แยกครับ
เรียนอยู่ในห้องเดียวกัน
เรียนด้วยกันครับ
มันเป็นการเรียนที่ดีที่สุดเลยค่ะคือการเรียน เรียน
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยด้วยความที่เป็นแฟนบอลเซลติกก็เลยเอาเพลงที่เราร้องอยู่เป็นประจำอยู่เนี่ยมาสอนให้เด็กๆร้อง
ใช่ครับ
แล้วการที่สอนน้องๆเหล่านี้ร้องเพลงแล้วมันไปปรากฏไปเป็นที่รู้จักของทีมฟุตบอลเซลติกได้อย่างไร
ก็เมื่ออะไรร้องอัดขึ้น YouTube ครับ
ขึ้น YouTube
อัดขึ้น YouTube ใส่อยู่ในอินเทอร์เน็ตใส่อยู่ในฟอรัมที่มีแฟนบอลเซลติกมันประชุมเรื่อยๆครับเป็นแฟนบอลเซลติกที่รู้จักเรามาจาก YouTube ครับ
ก็เลยกลายเป็นที่รู้จักของเหล่าแฟนบอลเซลติกจนนำมาซึ่งเหตุการณ์ครั้งสำคัญเลย
ก็เราถูกเชิญไปร้องเพลงที่สนามบอลเซลติกครับอยู่บนสนามเลย60,000คนมาชมเด็กไทยทีมไปร้องเพลง เดือนเมษาที่ผ่านไปครับ
ครับความรู้สึกจากที่เราเคยเป็นแฟนบอลมาก่อนจากการที่เราเคยได้แต่นั่งเชียร์อยู่บริเวณบนสนามแล้วมาวันนั้นวันที่ต้องเดินนำเรา น้องๆเหล่านี้เข้าไปร้องเพลงในสนามวันนั้นคุณภูมิคิดอะไรอยู่บ้าง
แน่นอนเราก็ภูมิใจสำหรับตัวเองที่ได้เห็น ลูกศิษย์ของเราไปถึงประเทศสกอตแลนด์แต่มากที่สุดก็ภูมิใจสำหรับเด็กที่มีโอกาสที่เห็นเมืองนอกได้กับสำหรับ เด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมอยู่ในประเทศไทยเราจะได้โปรโมท เด็กดาวน์ซินโดรมที่เรียนปกติกับคนอื่นเลยครับ
ครับ
เราภูมิใจด้วยนะคะที่วันนั้นเราสามารถนำรูปพระเจ้าอยู่หัวของเราเข้าไปกลางสนาม
อ่า ใช่
ให้ฝรั่งที่เขาไม่รู้จักเขาเข้ามาถามเราว่า who is he นะคะเราตอบด้วยความภาคภูมิใจนี่คือพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านไปกับเราด้วยนั่นคือเป็นขวัญกำลังใช่ค่ะเราขึ้นเครื่องบินไปเลยนะเราไม่ให้ไปใต้เครื่องบินนะคะเราขึ้นไปข้างบนเลย
อ่า ไมคิง เอากอดติดตัวไปด้วยเลย
กอดไปเลยค่ะนี่คือเราเป็นสิ่งที่ว่าเราภูมิใจเรารู้สึกว่าท่านปกป้องเราไปและท่านก็ลงไปสนามกับเราแล้วเราก็นำรูปของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปมอบให้กับผู้ว่าเมืองเบลฟาสต์ผู้ว่าเมืองกลาสโกว์ค่ะซึ่งทุกคนก็รู้สึกว่าดีใจมากและเราภูมิใจมากในสิ่งนี้ค่ะ
ครับน้องๆที่อยู่ที่นี่กันใครที่ไปที่สนามของเซลติกมาบ้างแล้ว
โอ้หลายคนเลยนะคะเอาตรงนี้น้องเต้น้องเต้ค่ะ
น้องเต้ครับสวัสดีครับวันนั้นไปเซลติก โอ้ยคน60,000กว่าครึ่งแสน มาดูเราอยู่ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก ดีใจครับที่มีคนมาดูเราครับ ผมก็แสดงเต็มที่ครับ
แสดงกันที่ วันนั้นร้องไปหลายเพลงครับคุณเบิร์ต
หลายเพลงนะคะน้องโซดา
ครับ
โซดาที่มีร้องเพลงอะไรบ้างคะลูกนะ
I just can't get enough แล้วก็ หลาย ๆ เพลงเลยค่ะ
I just can't get enough อันนี้กลายเป็นเพลงประจำไปแล้ว
ก็เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ คือว่าเรามีอาสาสมัครชาวสกอตแลนด์ซึ่งเป็นทีมเยาวชนของเซลติกเขามาเป็นคุณครูอาสาสมัครที่โรงเรียนอยู่3 เดือนพอกลับไปที่เมืองนอกเนี่ยโดนฆาตกรรมโดนปล้นแล้วโดนฆ่าตาย
ครับ อ๋อ
คราวนี้ เราเอาเรื่องราวของเขาเนี่ยขึ้น YouTube
ครับ
ทำให้ชาวเซลติกรู้จักมากขึ้น และเราก็ได้แต่งเพลงเพื่อเป็นเหมือนที่ระลึกถึงเขาในเพลงที่เราร้องเนี่ยมีชื่อของเขาด้วย
ครับ
เรมอนนะคะนั่นคือชื่อเขาทีนี้ทางเซลติกก็เลยทุกคนก็เลยเอาเพลงนี้ไปขอลิขสิทธิ์แล้วก็ทำเรียบเรียงใหม่
เรมอน
สามารถดาวน์โหลดทาง iTunes เอาเงินมาช่วยเหลือมูลนิธิเลยค่ะก็เลยเป็นเพลงประจำของเราไป
ครับ ช่องทาง
ค่ะ ก็เป็นทางใช่ค่ะเป็นช่องทางหาเงินให้กับช่วยเหลือมูลนิธิค่ะแล้วก็เหมือนเป็นเพลงที่ระลึกถึงเขาด้วยเลยก็เป็นเพลงที่ประจำของเราไปเลย
นั่นคือการสนับสนุนจากทางเมืองนอกทางสกอตแลนด์
ใช่ค่ะใช่
หลังจากนั้นชื่อเสียงต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศไทยทีเดียว
ใช่คือก่อนหน้านี้คนไทยไม่รู้จักไทยทิมส์เลยนะคะจนวันที่นักบอลใส่เสื้อ เป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะ
เสื้อเซลติกลายสีเขียวขาวนี่แหละ
ขาวเขียวนี่เลยค่ะ
แต่ข้างหลังฟอนต์ตามที่มันควรจะเป็นชื่อนักฟุตบอลเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่มันเป็นภาษาไทย
วันนั้น เป็นอักษรไทย
ใช่ค่ะทางคลับเนี่ยก็ให้ครูเปิ้ลช่วยแปลให้แต่ละคนเนี่ยให้เขียนเป็นภาษาไทยให้ทีนะคะครูเปิ้ลจำได้เลยว่าคนสุดท้ายเนี่ยที่เขาส่งมาว่ามาเนี่ยมีคนสุดท้ายนะจะได้เล่นทีมจริงด้วยคือวัด แล้ววัดเนี่ยยิงได้ถึง2 ประตูเลยค่ะวันนั้นค่ะก็ถือว่าทำให้คนไทยเนี่ยตกใจมากแล้วตื่นตัวหันมามองว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทีมฟุตบอลทีมนี้ถึงให้เกียรติชาติไทยขนาดนี้
ครับ
เซลติกต้องการที่จะระดมทุนเพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายที่พาเด็กและครูเกือบ50 คนไปสกอตแลนด์
ครับ
นั่นก็คือวิธีหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อไรเราไปสกอตแลนด์ครับเราไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวเซลติก ทำกิจกรรมให้เด็ก3 อาทิตย์เต็มเลยครับมีอะไรสนุกสนานน่าดูมีไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์มีเที่ยวสวนสัตว์มีไปเที่ยวประเทศไอร์แลนด์มันมีหลายอย่างครับทุกวันเลยครับ
มีเป็นคอนเสิร์ตด้วย
มัน มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตที่ Glasgow Concert Hall ไทยทิมเป็น headline act เลยครับ
เป็น headline act คือเป็นการแสดงหลัก
เป็น ใช่ครับ
นักแสดงหลัก ตัว ticket จะเขียน Thai Team and Friends
ขนาดนั้น
ใช่ครับตัวขาย3 วันเลยครับ3 วันหมด ว่าเซลติกบอกว่าคนที่ทำงานอยู่ในเซลติกบอกไม่เคยมีแบบความสนใจอยู่ในสุดตัวขนาดนี้คนเส้นใหญ่มากเลยห้าตัวไม่ได้เลยเป็นห้าตัวเป็นเดินเดินแบบใครดีมากคนอยากคนสนใจ
อืม
ไทยทีมมากที่ประเทศสกอตแลนด์ครับ
เพราะฉะนั้นเซลติกกับโรงเรียนเตรียมศึกษานายอาม และก็กลายมาเป็นชื่อของเราด้วยคือไทยทิมส์
คือ คำว่า Tims เนี่ยเป็นฉายาใครที่เชียร์ฟุตบอลเซลติกนั่นคือทิม
ทิมส์
ใช่แล้วเราเป็นคนไทยเขาเลยตั้งฉายาเลยว่าไทยทิมส์นะคะก็คือเขาตั้งให้เราแล้วก็ตอนนี้ก็เลยเป็นฉายาประจำตัวเราไปแล้ว
ครับ คนก็เรียกเราติดปากเลยว่าไทยทิมส์ไทยทิมส์
ไทยทิมส์ใช่เพราะหลังจากเรากลับมาจากสกอตแลนด์แล้วก็ คนไทยเริ่มรู้จักเรามากขึ้นเพราะว่าพอวันที่ใส่เสื้อเซลติกเป็นภาษาไทยเนี่ยอีก2 วันเราก็บินไปเมืองนอกเลยก็ทำให้เขาไม่สามารถจะมา
ติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้เพราะเราเป็นโผล่ที่สกอตแลนด์เลยพอกลับมาก็สื่อต่างๆก็เริ่มเข้ามาสัมภาษณ์ออกทีวีออกหนังสือพิมพ์ออก magazine หลายฉบับค่ะ
ครับ สื่อมาสนใจแล้วการช่วยเหลือไปยังโรงเรียนกีฬาสำหรับประเทศไทย
การช่วยเหลือ นะ ตอนแรกเลยไม่มีเลยนะคะจากคนไทยด้วยกันไม่มีเลยค่าใช้จ่ายที่จะพาน้องๆไปเมืองนอกมาจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยเซลติกแฟนทั้งนั้นเลยเพราะหลังจากกลับมาแล้วจาก สกอตแลนด์นะคะก็มีสิงห์คอร์ปอเรชั่นที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะคะเพราะว่าสิงห์ได้ประมูลเสื้อที่เป็นภาษาไทยเนี่ยกลับมาให้อยู่ในมือของคนไทยนะคะแล้วก็ตอนนี้มีบริษัทใจดีอีกบริษัทก็คือซูซูกิเนี่ยค่ะก็ให้
ครับ
ใจดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นออกค่าใช้จ่ายนะคะช่วยให้เด็กๆมาช่วยกันได้เชียร์ฟุตบอลนะคะแล้วก็ยังมอบเงินทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนของเราด้วยค่ะแล้วก็ทางอื่นก็ยังถือว่าน้อยค่ะถ้าเมื่อเทียบกับเมืองนอกแล้วคนไทยยังให้ความช่วยเหลือเราน้อยค่ะ
ครับ ครับ แล้วกับกิจกรรมกับการร้องเพลงของไทยทิมส์กับกีฬาในไทยล่ะเรารู้ว่าเซลติกเคยไปมาแล้วในไทยล่ะเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างครับ
ค่ะ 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 ใช่ กลับมาเนี่ยเรามีความหวังมากเลยว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับคนไทยชาติไทยได้บ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราทำให้กับทางเซลติกอย่างเดียวใช่ไหมคะ ก็เพลินช่วงนั้นก็เป็นเรื่องกิจกรรมของโอลิมปิก
ครับ
นะคะพี่ภูลก็บอกว่าเราควรจะต้องมีโอกาสแล้วนะก็เริ่มจากการที่ แต่งเพลงให้กับน้องแต้วก่อนเลยคนแรกเลยที่ได้เหรียญเงินใช่ได้เราแต่งกันเลยร้องกันเลยขึ้น
ยกน้ำหนัก
YouTube ก็ออกทีวีทุกช่อง
ครับต้องบอกว่าคนที่แต่งเพลงแต่งทำนองผู้อยู่เบื้องหลังเพลงเกือบทุกเพลงเลยของไทยทีมเสีย
ค่ะก็ครูเปิ้ลเอง
คูเปิลกับ
ค่ะ มิตรภูลถ้าเป็นภาษาอังกฤษมิตรภูลถ้าเป็นเพลงไทยครูเปิ้ล
คุณภูมิ คูเปิลสองคนนี่แหละ
ค่ะนักแปลงเพลงก็ขออภัย <laughs> เจ้าของบทเพลงด้วยนะแต่เรามาทำเพื่อชาตินะคะค่ะ
นั่นก็เลยเป็นที่มาของการที่จะเริ่มเข้ามา
ค่ะ ค่ะก็เพลงแต้วแล้วก็แก้วอย่างแก้วเนี่ยเราแต่งกันตอนประมาณ9 โมงเช้าเด็กเรียนประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วก็อัด YouTube ประมาณบ่าย 3แล้วก็ขึ้น YouTube ตอนเย็นนะคะภายใน1 วันค่ะ
รวดเร็วมาก
รวดเร็วมากแล้วก็ดังมากเพราะว่ามันต่อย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 ทำนองใช้ได้
ครับและกับการที่มาเชียร์แบบเป็นจริงเป็นจังที่สนามอย่างที่เรามานั่งกันอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถานตอนนี้แหละครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่สนาม
คือหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจโอลิมปิกและพาราลิมปิกแล้วนะคะ ทางท่านนายก ท่านวรวีมะกูดีเชิญนักเรียนไทยทีมให้มาช่วยกันเชียร์ฟุตซอล
ฟุตซอล
ค่ะได้มาถึง2 ครั้งเลยนะคะโหดีใจมากเลยช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอมด้วยก็ระดมเด็กๆยากนิดนึงแต่เราก็มากันฝึกซ้อมนะคะหลังจากนั้นเราก็มานี่คือ AFF แต่ก่อนที่จริงแล้วเนี่ยเรา plan จะมา AFF ก่อนฟุตซอลนะคะเพราะว่า AFF เนี่ยติดต่อเรามาก่อน
ครับ
เราก็ได้แปลงเพลง I Just Can't Get Enough ซึ่งเป็นเพลงที่เรารักมากที่สุดเป็นเพลงประจำกายของเราที่สุดเนี่ยแปลงให้ทีมชาติไทยเลยเป็นเพลงเนื้อเพลงไทยเนื้อเพลงมีอยู่ว่าเชิญคนไทยทั้งประเทศมาเชียร์ทีมชาติไทยแพ้ชนะไม่สำคัญมาช่วยกันเชียร์
ครับ
ค่ะ
คุณพอลครับ เราชาวต่างชาติฝรั่ง เชียร์ทีมชาติไทย ได้ไหม
ได้ครับก็ผมไม่ได้คิดตัวเองเป็นฝรั่งคิดว่าเป็นคนไทยด้วยอยู่หลายปีแล้วครับแต่งงานกับคุณเปิ้ล22 ปีแล้วครับอยู่ที่นี่10 กว่าปีก็ผมรักประเทศไทยมันมากกว่ารักอังกฤษแน่นอนครับ
กลายเป็นคนไทยไปแล้ว
ใช่ครับ
เช่นเดียวกันกับทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะแข่งขันกันอยู่อย่าง AFF Suzuki ครับจะเห็นไทยทีม ทุกนัดในสนามพร้อมกับเพลงใหม่ของพวกเขาด้วย
ใช่
ครับ
มีมากเลยนะคะเพลงเนี่ยแต่งมา20 กว่าเพลงบางเพลงนี่เป็นเพลงลูกครึ่งขึ้นต้นเพลงภาษาไทยครึ่งหลังเป็นภาษาอังกฤษคือทำนองเดียวกันเนี่ยนะคะคือเราว่าเราไม่ใช่มีแต่คนไทยมาดูใช่ไหมคะเรามีโอต่างชาติมี ในเอเชียนใช่ไหมคะเราก็แต่ง แล้วก็เด็กๆก็เหมือนก็ได้ความรู้ไปด้วยคือได้ภาษาอังกฤษด้วยได้ร้องเพลงไทยด้วยแล้วเรามีความรู้สึกเราดีใจมากๆเลยตอนที่ทางสยามกีฬาโทรไปว่าขอให้มาเชียร์ทีมชาติไทยมันเป็นสุดยอดความใฝ่ฝันของเราอยู่แล้วมันเป็นโอกาสที่ เอามาให้เราแล้วเราก็ดีใจมาก
ครับ
ค่ะ
ครับถามความรู้สึกน้องๆบ้างดีกว่า
ใช่
เป็นใครดีครับคุณเปิ้ล
น้องวางบ้างไหม
ครับน้องว่า เป็นไงบ้างมาเชียร์ทีมชาติไทยความรู้สึก
ก็ดีใจค่ะหนูได้มาเชียร์หนูได้เจอนักฟุตบอลตั้งหลายคนนะคะและ ทุกคนที่ก็เตะเก่งสุดยอดทุกคนเลยค่ะ
ครับอ่ะอีกสักคนหนึ่งแล้วกันใครดีครับ
ใครดี นะ น้องออมไหม
ครับอ่ะน้องออมก็ได้ครับอ่ะขออนุญาตนะครับน้องออมครับ ให้กำลังใจฝากความรู้สึกฝากคำพูดไปถึงนักฟุตบอลทีมชาติไทยหน่อยครับ
ขอให้พี่ๆนักฟุตบอลไทยสู้ๆนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเราทั้งหมดเนี่ยครับจะลาท่านผู้ชมไปด้วยเพลงใหม่นะครับของไทยทิมส์ที่แต่งขึ้นเป็นพิเศษให้กับทัวร์นาเมนต์ AFF Suzuki ครับกับทีมชาติไทยครับ
มอเตอร์ไซค์อีโค Next